อยู่ฮาลองเบย์ค่ะทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวจะชิม ปากหม้อไข่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้มีชื่อว่าปากหม้อไข่ควันยังคุกรุ่นเลยค่ะ ช้อนใหญ่ดีจัง
แหละชอบตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเลื่อนออกไปอย่างนี้ดิ ทัวร์กินค่ะบอกแล้วทัวร์มูทัวร์กิน ปากหม้อไข่ค่ะ อืม อร่อยอร่อย
ค่ะโอ้นี่ไงอะมาเป็น
แหนมเนืองมา
เอ้ยมาเป็นอะไรนะ
กระด้ง
กระด้งเออ
กระด้ง
เนี่ยช้อนเห็นไหมช้อนสำหรับอันนี้นะคะ
จิ้มค่ะ
โอเคค่ะช้อนเอามาเนี่ย
อันนี้คือไม่ทำไม
เอาไว้สั่งอีก เพราะมันเป็นของเอซิด
อ๋อ
เข้าใจ
เมนูที่สองนะคะทุกคนนี่คือเมนูโปรดของดิฉัน แหนมเนืองค่ะ ก็จะมีแผ่นมีแหนมเนืองมีผักต่างๆแล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะ ทุกคนพร้อมค่ะลุย ค่ะ เมนูต่อมาค่ะแหนมเนืองมาแล้ว อันนี้ไข่ก็อร่อย
เจ๊หนูขอนั่งดูได้ไหมหนูอิ่ม กินกิน ร้านนี้มาเป็นอย่างนี้เลยแต่ก่อนเขาไม่ทำอย่างนี้นะ
อร่อย
ขยับออก จะได้ง่ายๆ
เลยค่ะ
ขนมจีนก็เอาอะไรตักผัก
อือหือ
เดี๋ยวทำให้ ขนมจีนก็ต้องตัด
เนี่ยจริงๆต้องใส่ไม่งั้นมันจะหยิบยาก มาเดี๋ยวจะหยิบให้ดู
โอ๊ย ถ้าอยากกินชาบูที่ใช้ได้โอเคเนี่ยตรงนี้เลยชาบูเต็มโต๊ะใช่
ชาบูใช่ไหมอืม
แล้วตรงนี้ก็เฮียเตียวก็อร่อย
อือหือ
แล้วตอนกลางวันมีร้าน ขนมจีบอาหารจีนอ่ะอร่อยด้วยร้านเนี้ยร้านขนมจีบื
อ่าฮะ อ ม
แถวเนี้ยแหละกินเลย
ก็จะมีกระเทียม แตงกวา
แล้วเลยไปเนี้ยข้างแบงค์ชาติมันจะมีร้านกาแฟอร่อย Double Shot
อ่า
ขนมก็อร่อย
อะไรนะ อ่า กล้วยดิบ
พี่ว่าวันนั้นพาพี่บีมากินหรือยังว่า Double Shot ยังใช่ไหม
มะม่วง แล้วก็
หรือผัก
พริกค่ะ
เดี๋ยวไปดังชิ้นเลย
ไปที่หนึ่งแล้วก็ไปหาเล่นที่เลย
ไปแบ่งเอา
ค่ะ ปากดิฉันเล็กค่ะ ฉันตักมาสักคำเบอเริ่มเลย จะหมดไหมเนี่ย
ปากพี่นี่ใหญ่
เขาบอกว่า
ว่า
อะไรนะกินอาหารเวียดนามอย่าไปกินกับแฟนนะ
โอ้ยหนูไม่
ใช
มันไม่
สน
่
หนูไม่สน
<laughs> ต้องอาปากกว้าง
มันบอกมันบางทีมันถามเนาะตอนไปกับผู้ชายมันถามบอกไม่อายเหรอ
เขายังอัดคลิปวิดีโออยู่นะ
ไม่อาจก็อาจไม่เป็นไรเราไม่อาย
โอ๊ยตายแล้วเจ๊ เขาปากไม่ได้
เขาไม่อายเพราะว่าเขาปากกว้าง
อืมอืมอืม อืม
ผักอันเนี้ยชอบกินผัก
อืม
ผักไผ่ผักแพรว
ผักแคล
แต่บ้านพี่เรียกผักไผ่
อืม อืม
ใบชะพู ชอบกินใบชะพู
อืม
ไม่ใช้หรอกช้อนใช้มือค่ะ
ผักเพรา ใบชะพู
ล้างแล้ว
แล้วก็
พอละแน่
สาระแหน่
มีสะระแหน่ด้วยเหรอ
กินตามไปทีหลัง
มีสะระแหน่ด้วยเหรอ
อืม
ไม่ใช่แน่
มันรสมากกับคุณ
หนูไม่ใช้หรอก ช้อนอะใช้มือเลย
อืม อร่อย เดี๋ยวไปดูเมนูต่อไปนะคะ เดี๋ยว
เอาปากหม้อให้หมด
เมนูต่อมาค่ะ
เจ๊เอาใส่ด้วยกัน
อร่อยอ่ะ
ใช่แล้วอ่ะเพราะมันเล็กอ่ะ
ขอโต๊ะได้ไหม
อันนี้คืออะไรนะ
เส้นหมี่หมูย่าง
เส้นหมี่หมูย่างค่ะ
มันจะไว้ตรงไหน
หมดหรือยังหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
เดี๋ยว
ไว้ตรงไหนอ่ะ
หยุดวิดีโอนี้ก่อน ขนมเบื้องยวนไม่เป็นไรเจ๊ต้องเลยขนมเบื้องยวนค่ะแล้วก็ เส้นหมี่หมูย่างนะคะ
จบแล้วนะไม่มีอะไรแล้วเนาะโอเคโอเค
อ่ะแล้วที่ทานไปเมื่อกี้ที่เจ๊แต่ยกก็เหมือนเดิมค่ะแหนมเนืองค่ะกินต่ออาเจ๊แต่นี่ค่ะคนพามากินร้านอร่อยค่ะ เจ๊บีค่ะ
ไม่อร่อยเราไม่พาไปกินค่ะถือคติว่าแพงไม่เป็นไรขอให้อร่อย
โอเค อร่อย อ่ะเดี๋ยวไปชิมกันต่อค่ะ
ไม่ขอเงินใครค่ะ
ชิมเมนูต่อไป เบื้องยวนซึ่งเป็นอะไรที่ ดิฉันไม่ชอบเลยแต่ดิฉันจะชิม
ไม่แพ้นะเว้ย
ไม่แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยอะไรกัน แต่ว่าจะชิม
ลืมบอกว่าแป้งลืมบอกเขาว่าแป้งอ่ะไม่ต้องแช่มาเดี๋ยวพี่จัดการ
เบื้องยวนค่ะ
ว่าหนู professional ในการแช่แป้ง มันไม่เป็นแบบนี้นะ
ใช
นี่ไงเจ๊เอาที่หนูแกะให้เนี่ย
่
เพราะเขาแช่แป้งแล้วมันไม่ค่อยเป็นแผ่นไง คนเยอะไง
ของเขาอร่อยนะ แต่ว่าเป็นเมนูที่ดิฉันไม่ชอบกิน
แม่จะชอบมากเลย
อืมอร่อย
กินผักเยอะๆไม่เป็นไรหรอกกินเสร็จแล้วก็ไปย่อยแล้วก็ไปหากินขนมถังแตกในงานกระชาก
น่าจะไม่ไหวแล้วก่อนจะถังแตกท้องแตก
นะคะกินไปแล้วเดี๋ยวมันก็ย่อยไงไปเดิน
เสร็จทัวร์มูแล้วตอนนี้มาทัวร์กินอยู่ค่ะ ทริปนี้ happy มากเลยนะจะบอกให้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าพญานาค ปีเกิดดิฉัน อร่อยทุกอย่าง แจ้ชิ้นนั้นเอามาให้น้องก็ได้ อันนั้นน้องขอเสียตลาดนะ
จะได้กำจัดไปเออ
น้องเสียตลาดนะอันนั้นนะ
อืม อยากกินแล้วกิน
ก็ดีไม่หมดก็ช่วยไม่ได้
จากปากหม้ออีกชิ้นนึงค่ะ
เฮ้ยเมืองขอน คนในนี้ตั้งเยอะแต่ไม่รู้จักใครสักคนเลย ปกติไปที่อื่นแม่งเจอบ่อย
น้องคะ ปากหม้ออร่อย
ขนาดสกลเป็นเมืองปากหม้อหลานสาวยังชอบเลยที่นี่
อร่อย เดี๋ยวขอไปกินต่อให้เสร็จก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่อื่นค่ะ